ในหลวงในดวงใจ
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 ในหลวงในดวงใจ สวัสดีค่ะ พบกับธิดาเวียงสมุทร
และกับก้า มะลิวัลย์ กี้วิริยกุล
ในช่วงในหลวงในดวงใจ
หนึ่งในดวงใจไทยทั่วหล้า
ที่ทำให้พวกเรา
ได้มาพบกัน
ในรายการรักพ่อ โดยกลุ่มรักพ่อภาคปฏิบัติค่ะ
รักพ่อภาคปฏิบัติค่ะ ค่ะมาถึงช่วงเรื่องเล่าของในหลวงนะคะ วันที่ แปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ เมื่อครั้งเกิดอุทกภัยในเขตอำเภอสูงเม่น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานความช่วยเหลือแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัย และเสด็จทรงเยี่ยมราษฎรที่บ้านป่าพึ่ง ตำบลหัวฝาย อำเภอสูงเม่น เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบห้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ได้เสด็จโดยเฮลิคอปเตอร์ พระที่นั่งจากท่าอากาศยานจังหวัดลำปาง ถึงบ้านพึ่ง ตำบลห้วยฝาย อำเภอสูงเม่น ในเวลา สิบสี่นาฬิกา นายปฐมสุทธิวาฒนฤพุทธ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่พร้อมด้วยข้าราชการ เฝ้ารับเสด็จ ทั้งนี้พระองค์ทรงเยี่ยมราษฎรซึ่งมาคอยเฝ้ารับเสด็จ และทรงมีพระราชปฏิสันถารแก่ราษฎรอย่างใกล้ชิด
โลกจะสุขสบายนั้นเป็นได้หลายทาง ต้องหลบสิ่งกีดขวางหนทางให้พ้นไป จะสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ สุขและทุกข์อย่างไรเพราะใจตนเอง ฝ่าลู่ทางชีวิตต้องคิดเฝ้ายอมใจ โลกมืดมนเพียงใดหัวใจอย่าครางเกรง ตั้งหน้าชื่นเอาไว้ยอมใจด้วยเพลง ใหญ่น่ากลัวหวาดเกรงยิ้มสู้ คนเป็นคน จะจนหรือมี ร้ายหรือดีคงมีหวังอยู่ อย่าปวงมารเมื่อผ่านลบหลู่ ยิ้มและไม่ใจสู้หมู่มวลเพศภัย ไฟกระทำความดีให้มีจิตโสภา สร้างแต่ความเมตตาหาความสุขสันต์ไป เจอสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ เฝ้าแต่ยิ้มสู้ไปแล้วใจชื่นบาน คนเป็นคนจะจนหรือมี ร้ายหรือดีคงมีหวังอยู่ อย่าปวงมารเมื่อผ่านลบหลู่ ยิ้มและไม่ใจสู้หมู่มวลเพศภัย ไฟกระทำความดีให้มีจิตโสภา สร้างแต่ความเมตตาหาความสุขสันต์ไป เจอสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ เฝ้าแต่ยิ้มสู้ไปแล้วใจชื่นบาน
เอาละค่ะสำหรับช่วงต่อไปนะคะ ขอเชิญรับฟังสารคดีเทิดพระเกียรติชุด เก้า คำพ่อสอน โดยจะเล่าเรื่องราวของความเป็นจริงในการดำเนินชีวิตและการทำงานของคนในหลายสาขาอาชีพ หลากสถานะ ทั้งชาวนาชาวไร่ข้าราชการครู และวันนี้เราจะมาเผยแพร่และนำเสนอในคำสอนของพ่อในเรื่อง อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ โดยนายแพทย์วิทยาชาติบัญชาชัย ผู้สวมหมวกกันน็อกให้กับสังคมไทย
ในวงสังคมนั้นเล่า ท่านจะต้องรักษามารยาทอันดีงามสำหรับสุภาพชน รู้จักสัมมาคารวะ ไม่แข็งกระด้าง มีความอ่อนโยน แต่ไม่อ่อนแอ พร้อมจะเสียสละประโยชน์ส่วนตนเพื่อส่วนรวม
มีความรู้สึกว่าอุบัติเหตุเมื่อก่อนมันเยอะกว่านี้ด้วยซ้ำไปแล้วหมอก็น้อยคนไข้ก็เยอะ นะฮะก็มีคนไข้อย่างช่วงปีใหม่เนี่ย หลังจากที่เราเก็บข้อมูลได้มากขึ้นเราก็พบว่ามันน่าที่จะไปจัดระบบการป้องกัน การป้องกันน่าจะไปพุ่งเป้าสู่ปัญหาเป็นปัญหาใหญ่ก็คือคนขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ใส่หมวกกันน็อกเป็นวัยรุ่นนะฮะ เขาจะทำเป็นโครงการป้องกันอุบัติเหตุอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะฮะ ในระหว่างนั้นเนี่ยพวกเราก็พยายามที่จะเสนอไปถึงรัฐบาลนะว่าหมวกกันน็อกเนี่ยมันควรจะใส่ทั้งประเทศ แล้วการที่จะทำให้ใส่ได้ทั้งประเทศเนี่ยมันต้องมีกฎหมาย ในช่วงปีสามเก้าเนี่ยที่เราเริ่มแคมเปญหมวกกันน็อกปรากฏว่าคนเจ็บเนี่ยลดลงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คนเสียชีวิตลดลงถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แค่หกเดือนที่เราแคมเปญนี้เนี่ยเราสามารถ save ชีวิตคนได้มากกว่าชีวิตของผมทั้งชีวิตที่จะผ่าตัดคนไข้ ตั้งแต่วันนั้นถึงจนเกษียณเนี่ยก็ยังไม่เท่ากับเราแคมเปญหกเดือนเลย เราน่าน่าจะ คิดถึงหน้าที่ที่เราควรจะมีต่อสังคมเพื่อสังคมอยู่รอดด้วยนะฮะ ไม่เพียงแต่ทำตามหน้าที่ของหมออย่างเดียวผ่าตัดอย่างเดียวรักษาคนไข้อย่างเดียว เราควรจะมีบทบาทอีกบทบาทหนึ่งที่สำคัญคือบทบาทของตัวเราเองต่อสังคม ที่จะช่วยประคับประคองสังคมให้อยู่รอดต่อไป
หลังจากได้ฟังเรื่องราวดีๆกันไปพอสมควรแล้วนะคะ เรามาพักฟังเพลงกันดีกว่าค่ะ เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ คุณดิติพงษ์หอนาคได้ประพันธ์เพลงเฉลิมพระเกียรติขึ้น โดยบทเพลงนี้เป็นเพลงที่เราสามารถพบเห็นได้จริง ไม่ว่าเราจะไปที่ใด ออกตกเหนือใต้ ใกล้หรือไกล เราสามารถพบเห็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่านอยู่ในทุกๆบ้านที่เราไป ไม่ว่าบ้านนั้นจะรวย บ้านนั้นจะจน อย่างเช่นชื่อเพลงนี้ค่ะ รูปที่มีทุกบ้าน
ในหลวงคะ หนูสัญญาว่า หนูจะตั้งใจเรียน เรียนจบหนูจะกลับมาพัฒนาบ้านของหนู
ตั้งแต่เล็กยังเคยได้ถามแม่ว่า บนข้างฟ้าบ้านเรานั้นติดรูปใคร ที่แม่คอยบูชาประจำก่อนนอนทุกคืนจะต้องไหว้ แม่ตอบว่าให้กราบรูปนั้นทุกวัน ท่านเป็นเทวดาที่มีลมหายใจ ที่เรายังพอมีกินอย่างวันนี้ ท่านดูแลคนไทยมานานเหลือเกิน ให้จำไว้ เป็นรูปที่มีทุกบ้าน จะรวยหรือจนหรือว่าจะใกล้ไกล เป็นรูปที่มีทุกบ้าน ด้วยความรัก ด้วยภักดี ด้วยจิตใจ เติบโตมากี่สิบปีที่ผ่าน ภาพที่เห็นคือท่านทำงานทุกวัน เมื่อไรเราทำอะไรที่เกิดท้อ แค่มองดูรูปบนข้างฟ้าจะได้กำลังใจจากรูปนั้น เป็นรูปที่มีทุกบ้าน จะรวยหรือจนหรือว่าจะใกล้ไกล เป็นรูปที่มีทุกบ้าน ด้วยความรัก ด้วยภักดี ด้วยจิตใจ จะขอตามรอยของพ่อ ท่องคำว่าเพียงและพอจากหัวใจ เป็นลูกที่ดีของพ่อ ด้วยความรัก ด้วยภักดี ด้วยความรัก ด้วยภักดี ท่องคำว่าเพียงและพอจากหัวใจ เป็นลูกที่ดี ด้วยความรัก ด้วยภักดี ด้วยความรัก ด้วยภักดี ตลอดไป
ค่ะก่อนจากกันปุกก้าก็ขออัญเชิญพระราชดำรัสของพ่อหลวงมาฝากกันเช่นเคยนะคะ การศึกษาเป็นเรื่องใหญ่และสำคัญยิ่งของมนุษย์ คนเราเมื่อเกิดมาก็ได้รับการสั่งสอนจากบิดามารดา อันเป็นความรู้เบื้องต้น เมื่อเจริญเติบโตก็เป็นหน้าที่ของครูและอาจารย์สั่งสอน ให้ได้รับความรู้สูง และอบรมจิตใจให้ถึงพร้อมด้วยคุณธรรม เพื่อจะได้เป็นพลเมืองดีของชาติสืบไป พระบรมราโชวาทในพระในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่นิสิตและนักศึกษาวิทยาลัยวิชาการศึกษา ในวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า
ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะธิดาก็ขอปิดช่วงรายการในหลวงในดวงใจ ด้วยพระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในสมัยปัจจุบันอาชีพเพาะปลูกมีความสำคัญมาก เพราะการเพาะปลูกนี้เป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตมนุษย์ ถ้าเราไม่มีการเพาะปลูกก็จะไม่มีวัตถุดิบที่จะมาเป็นอาหาร หรือเป็นเครื่องนุ่งห่ม หรือเป็นสิ่งก่อสร้าง ฉะนั้นต้องทำการกสิกรรม พระราชดำรัส พระราชทานแก่ผู้นำสหกรณ์การเกษตรและสหกรณ์นิคม ณ ศาลาดุสิตาลัย เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด และวันนี้ปุก้าและธิดาต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ